เปิดภาพมาอีกอยู่ในป่า อยู่ในป่า มีแต่ป่า โอ้ยรกมาก อันนี้ไม่ใช่ป่าธรรมดานะครับป่าสวนยาง แต่มันรก ไม่ได้ถาง ต้นยางต้นยางเล็ก ส่วนเล็ก จะมีลูกต้นเล็กต้นใหญ่ อันนี้มันต้นนี้ ใหญ่ ต้นเล็กก็มี มันไม่ค่อยสมบูรณ์โตไม่เท่ากัน ต้นเล็กต้นใหญ่ อันนี้โซนเล็ก แต่มันโตแล้วแหละแต่มันก็ยังเล็กอยู่ แต่ต้นต้นใหญ่ข้างบนโซนบน มาดูต้นใหญ่กัน เนี่ยต้นเล็กส่วนนี้ต้นเล็กแต่มันก็ใหญ่แล้วแหละ แต่ว่ามันยากมันรกก็เลยดูเหมือนมันเล็ก ไม่ต้นเล็กต้นใหญ่ ต้นใหญ่ เขากรีดแล้ว อืม จ้างคนกรีด อันนี้ต้นใหญ่ขนาดต้นใหญ่โซนต้นใหญ่ ยังมีต้นเล็ก ไม่ค่อยสมบูรณ์ รก พวกต้นใหญ่ ต้นใหญ่ไม่ใหญ่แล้ว นี่ไงต้นใหญ่ ต้นใหญ่ ต้นใหญ่ โน่นใหญ่ไปโน่นไปโน่น ไปโน่นไปโน่นยาวไปโน่น ยาวไปโน่น ไปโน่น แบ่งกันของน้อง ส่วนของถัดไปของน้อง ของเราอยู่ส่วน ไปด้านนี้ ไปด้านนี้ ต้นใหญ่ ใหญ่บ้างเล็กบ้าง โอเคต้นใหญ่ ต้นใหญ่จะออกเยอะ จ้างคนกรีด เราไม่ได้ทำ เราอยู่กรุงเทพมันไม่ได้ทำ ปลูกไว้ ประมาณนี้ นี่คือสวนยางครับใครสนใจก็เอามาติดตามแล้วกด กระดิ่งกดติดตามด้วยครับขอบคุณครับ